รัฐบาลเตรียมแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภา เพื่อเดินหน้าบริหารราชการแผ่นดินในวันที่ 11-12 กันยายนนี้ ตามมติของคณะกรรมการประสานงานร่วม 3 ฝ่าย หรือวิป 3 ฝ่าย ซึ่งในวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาเปิดเผยว่ากำหนดกรอบเวลาการอภิปรายทั้งหมด 30 ชั่วโมง แบ่งเป็นประธานรัฐสภา 1 ชั่วโมง คณะรัฐมนตรีพรรคร่วมรัฐบาลและวุฒิสภาฝ่ายละ 5 ชั่วโมง ส่วนพรรคร่วมฝ่ายค้าน 14 ชั่วโมง โดยเชื่อว่ากรอบเวลาดังกล่าวเพียงพอ และขอให้ทุกฝ่ายเตรียมทั้งตัวบุคคลและเนื้อหาสาระให้ดี เพื่อให้เป็นประโยชน์มากที่สุด
การประชุมเพื่อแถลงนโยบายของรัฐบาลที่จะมีขึ้นในวันที่ 11 นี้รวมแล้วทั้งหมดก็ 2 วัน คิดว่าคงจะพอเพราะทุกคนจะได้ไปปรับเวลาที่ชัดเจนแต่ละฝ่ายจะอภิปรายกี่คนแต่ก็ไม่เกินเวลาที่กำหนดไว้รวมทั้งการแถลงนโยบายของรัฐบาลด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ประกาศชัดเจนว่าหนึ่งในนโยบายที่สำคัญคือนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการพูดคุยกับภาคส่วนต่างๆ เรื่องงบประมาณว่าจะนำมาจากส่วนใด แต่ยืนยันว่าจะเริ่มดำเนินการได้ภายในไตรมาสแรกของปี 2567
คุยกับทางท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยมาเคลียร์กันหลายเรื่อง ท่านก็ให้ความกรุณาให้คำแนะนำว่าถ้าเราออกดิจิทัลวอลเล็ตแล้วเนี่ยระยะกลางกับระยะยาวของประเทศเนี่ยระบบการเงินการคลังจะเป็นลักษณะไหน อย่างเช่นตัวเลขหนี้สาธารณะจะขึ้นจะลงอย่างไร วันนี้ขอทำการบ้านให้ดีก่อน ยังเข้าบริหารงานไม่ได้เลยครับวันนี้ต้องแถลงนโยบายก่อนถึงจะเข้าไปสั่งการได้ วันนี้อยู่ในช่วงระหว่างการพูดคุยเก็บข้อมูลแต่มีแน่นอนครับนะครับก็มาจากหลายๆส่วนว่าขอเวลานิดนึงจะบอกแน่นอนครับ
ด้านนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดช เลขาธิการนายกรัฐมนตรีระบุว่าคำแถลงนโยบายรัฐบาลคือกรอบการปฏิบัติที่ต้องลงรายละเอียดหลังจากนี้ ยืนยันทุกนโยบายต้องสามารถทำได้จริง แต่จะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับรายละเอียดแต่ละโครงการ พร้อมย้ำว่าการดำเนินการทุกโครงการต้องอยู่ภายใต้หลักการรักษาวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัด เพราะรัฐบาลให้ความสำคัญกับการรักษาเสถียรภาพของประเทศ
ในนโยบายที่เราประกาศยืนยันชัดเจนว่าเราจะรักษาเรื่องของระเบียบวินัยการเงินการคลังทุกเรื่องนะครับดำเนินการนั้นซึ่งจะเป็นสิ่งที่สำคัญแปลว่าเรารักษาเสถียรภาพอันนี้ไม่เพียงแต่ช่วยในการบริหารด้านประเทศต่างๆที่สำคัญเป็นเกี่ยวข้องกับเครดิตเรตติ้งด้วยครับซึ่งอันนี้เป็นหน้าตาว่าเราสมมติบริหารแล้วเนี่ยอยู่ในกรอบที่เชื่อมั่นนะครับต่างประเทศก็จะมั่นใจแล้วก็ให้ความมั่นใจทางด้านการลงทุนต่างๆนะครับยืนยันว่าเรารักษาระเบียบวินัยการเงินการคลังครับแต่เรามีวิธีบริหารเงินที่เรียกว่าสามารถบริหารเงินมาใช้จ่ายได้อย่างเหมาะสมครับ
ทั้งนี้ฝ่ายค้านโดยนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกล กล่าวว่าฝ่ายค้านพร้อมอภิปรายรัฐบาลอย่างเต็มที่ โดยการอภิปรายจะครอบคลุมทุกเรื่องทุกมิติทั้งเศรษฐกิจการเมืองสังคมและสวัสดิการ วาสนาตระเกตรายงาน